せーの。เด็กหญิง นิยาย
อย่าเพิ่งกดข้าม แวะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดนะคะ กดหรือยัง กดให้หน่อยนะ
หนีตายตัวร้ายสวมรอย บทที่30ตาเฒ่าพวกนั้นก้มหน้าก้มตากลับไปแบบยอมจำนน แต่รุ่งขึ้นในช่วงว่าราชการเช้า คำพยากรณ์ฉบับนั้นกลับถูกนำมาประกาศกลางท้องพระโรง โดยไม่มีการแก้ไขเลยแม้แต่ตัวอักษรเดียว ไทเฮาโกรธจัด เรียกเซี่ยโหตั้นเข้าพบโดยด่วน ด่าว่าเขาสายตาคับแคบ อีกทั้งยังคิดจะแย่งหนังกับพยัคฆ์อกตัญญูทำสิ่งที่ขัดแย้งกับนาง ด้วยการยอมก้มหัวให้ตวนอ๋อง เซี่ยโหตั้นฟังแล้วประหลาดใจ ความหมายของเสด็จแม่ก็คือ เพื่อไม่ให้ตวนอ๋องสมปรารถนา พวกเราควรทำสงคราม ส่งกองทัพหลักไปตายอย่างนั้นหรือ สีหน้าของไทเฮาทะมึงทึ่ง เวลานี้ฮ่องเต้คงเก่งกล้าสามารถแล้วสินะ เซี่ยโหตั้นมีสีหน้าเหมือนหมูไม่กลัวน้ำร้อน ขอบพระทัยในคำชมของเสด็จแม่ ไทเฮากัดกรามด้วยความแค้นใจ นางเริ่มคิดถึงหวีหวานอิน ตอนที่หวีหวานอินได้รับความโปรดปราน นางยังใช้หนังนั่นมาเป็นจุดอ่อน เพื่อควบคุมเซี่ยโหตั้นได้ เพียงแค่ขู่ว่าจะทำอะไรหวีหวานอิน เซี่ยโหตั้นก็จะยอมอ่อนข้อให้ทันทีทว่าตอนนี้หวีหวานอินถูกส่งเข้าตำหนักเย็น นางยังจะหาใครมาข่มขู่เขาได้อีก ไทเฮาหรี่ตา พูดเสียงเบาว่า ช่วงนี้เสี่ยเฟยทำตัวโดดเด่นสะดุดตาเกินไป ข้าคิดจะอบรมสั่งสอนนางสักหน่อย เสี่ยโหตั้นเพียงตอบว่า เชิญเสด็จแม่ตามสบาย เมื่อคิดถึงตรงนี้ ไทเฮาก็กำมือเข้าหากันแน่น จนปลายเล็บจิกเข้าเนื้อ เห็นเป็นรอยจางๆ นางปลายตามองเซี่ยหยงเอ๋อแล้วเอ่ยว่า เซี่ยเฟยเห็นข้าแล้ว ทำไมถึงทำหน้ากล้ำกลืนฝืนทนเช่นนี้เล่า เซี่ยหยงเอ๋อตัวสั่นระริก ตอบอย่างลนลาน ขอไทเฮาอย่าได้มีโทสะ หม่อมฉันไม่ค่อยสบายเพคะ ไทเฮาเลิกคิ้ว งั้นหรือไม่สบายตรงไหน ว่ามาสิ เซี่ยยงเอ๋อพึมพำตอบไปหลายคำ ไทเฮายังได้ยินไม่ชัด สีหน้าของเซี่ยยงเอ๋อก็พลันแปรเปลี่ยน นางลุกขึ้นวิ่งไปที่มุมด้านหนึ่ง ก้มตัวโก่งคออาเจียนออกมา ไทเฮานิ่วหน้า รู้สึกถึงความผิดปกติบางอย่าง เซี่ยยงเอ๋ออาเจียนจนหมดไส้หมดพุง แต่ก็ยังอาเจียนเอาลมออกมาไม่หยุด ดวงตาของนางมีน้ำตาคลอหน่วย คุกเข่าลงขอความเมตตาจากไทเฮา ไทเฮารู้สึกขัดหูขัดตา จึงนิ่วหน้าโบกมือ ประคองนางไปพักผ่อน รอจนสนมทั้งหลายกลับไปแล้ว ไทเฮาก็ยังนั่งอยู่ตรงตำแหน่งเดิม นางหยิบลำไยในจานขึ้นมากินอย่างเนิบช้า ถามนางกำนัลคนสนิทด้วยเสียงแผ่วเบาว่า ตอนนั้นให้กินโอสถคุมกำเนิดไปแล้วมิใช่หรือ ไม่มีความลับใดในวังหลัง ตอนเช้าเซี่ยหยงเอ๋ออาเจียน ตอนบ่ายข่าวนี้ก็แพร่ออกไปทั่ว พอตกเย็น แม้แต่หวีหวานอินที่อยู่ในตำหนักเย็นก็ยังรู้เรื่อง แถมยังเป็นเซี่ยโหตั้นที่นำข่าวนี้มาเล่าให้นางฟังด้วยตัวเอง หวีหวานอินหนังตากระตุก นายรู้ไหมว่ามันหมายถึงอะไร เซี่ยหยงเอ๋อท้อง เซี่ยโหตั้นส่ายหน้า เห็นคนอื่นลือกันอย่างนี้ แต่ฉันไม่ได้แตะต้องเธอเลย หวีหวานอินมีสีหน้าหลากหลาย เซี่ยโหตั้นฉุกคิดถึงบางอย่างขึ้นมาได้ อ๋อ หวีหวานอินตบไหล่เขาเบาๆ มิน่า ช่วงนี้เซี่ยหยงเอ๋อถึงได้เข้ามาหาฉัน เหมือนแมลงเม่าบินเข้ากองไฟ ที่แท้ก็อยากให้ฉันรับบทเป็นพ่อของลูกในท้อง คำพูดที่ตรงไปตรงมานี้ทำให้อีหวานอินอดขำไม่ได้ ก็คงประมาณนั้น เซียโหตั้นกล่าวอย่างข้องใจ แต่ตอนนั้นเธอก็กินยาคุมกำเนิดต่อหน้าต่อตาฉันนี่นา ตั้งถ้วยหนึ่งแน่ ชาถ้วยนั้นนอกจากยาคุมกำเนิดที่ว่าแล้ว ก็ยังมียาลวงจิตผสมเข้าไปอีก บางทีฤทธิ์ของยาสองตัวนี้อาจต้านกัน ส่งผลให้ประสิทธิภาพของตัวยาลดลง อีกอย่างเซี่ยหยงเอ๋อเป็นนางเอกที่ถูกเลือกมาแล้ว มีสติปัญญาฉลาดเฉียบแหลม ในเนื้อหานิยายต้นฉบับ เธอตั้งท้องได้ ทั้งที่อยู่ในวังวนแผนการชั่วร้ายของไทเฮาและเหล่านางสนมคนอื่นๆ อ๋อ ขอบอกอีกเรื่อง ตามเนื้อหาในนิยาย เด็กในท้องของเธอก็ไม่ใช่ลูกของนายอยู่ดี เป็นของใคร หวีวานอินตบไหล่เขาอีกครั้ง เซียโหตั้นจนคำพูด ตวนอ๋องทำตัวขาดสติจนน่าเหลือเชื่อ ฉันคงประเมินเขาสูงไปหน่อย ก็กินยาคุมไปแล้วนี่ สองคนนั่นคงคิดว่าปลอดภัยหายห่วง บางทีตวนอ๋องอาจคิดว่าถึงจะมีลูกด้วยกันจริงๆ ก็น่าจะผ่านอุปสรรคทั้งหมดไปได้ ใครจะไปคิดว่าคนอย่างนายเกิดรักนวลสงวนตัว ถึงขนาดไม่แตะต้องเซี่ยยงเอ๋อ นึกถึงสีหน้าที่เหมือนพร้อมจะฆ่าคนของเซี่ยโหตั้นตอนตื่นนอน รอยยิ้มของอีหวานอินก็มีความวิตกแทรกอยู่ แต่พอนึกถึงท่าทีที่เขาไม่ได้หวั่นไหวไปกับผู้หญิงอีกคน เธอก็อดยินดีไม่ได้ เธอเป็นคนจากยุคปัจจุบันที่อยู่ในวัยทำงานและเป็นผู้ใหญ่แล้ว หน้าตาก็ไม่นับว่าแย่ ก่อนจะข้ามมิติมาที่นี่ยังเคยมีแฟนมาก่อน ส่วนเซี่ยวโหตั้นก็เคยเป็นนักแสดง สังคมนักแสดงเป็นสังคมที่เปิดกว้าง ดังนั้นการที่เขาจะโสดจริงจึงเป็นไปได้น้อยมาก เธอไม่สนใจเรื่องที่เขาอาจจะเคยมีแฟนมาก่อน แต่การที่เคยมีแฟนก็เป็นเรื่องหนึ่ง พอข้ามมิติมาสวมบทฮ่องเต้ แล้วมีความสัมพันธ์กับสนมนางในไปตามท้องเรื่องก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง การมีแฟนมาก่อนเป็นเรื่องของความรู้สึก แต่การมีอะไรกับสนมนางในเป็นเรื่องของคุณธรรมในใจ ก่อนหน้านี้เธอไม่คิดจะมีความรัก จึงไม่เคยใส่ใจเรื่องนี้ ทว่าพอเธอลดระดับการป้องกันหัวใจลง ก็ได้แต่ตำหนิตัวเอง เซี่ยโหตั้นพูดเสียงเรียบ ฉันไม่ได้ชอบเซี่ยยงเอ๋อ ดูไม่ออกเลยว่านายเป็นสุภาพบุรุษ สามารถกลมกลืนไปกับเมืองกินคน อย่างวังหลวงได้ โดยไม่เปลี่ยนแปลงตัวเอง นับว่าประเสริฐ หวีหวานอินชมแบบทีเล่นทีจริง แต่กลับไม่มีคำตอบกลับมาอย่างที่คาดไว้ เธอเงยหน้ามองเขาอย่างแปลกใจ เห็นเซี่ยโหตั้นหลุบตาลงพอดี ความเคลื่อนไหวของเขาช้าไปครึ่งจังหวะก่อนพูดยิ้มยิ้ม ขอบใจที่ชม ฉันก็คิดอย่างนั้นเหมือนกัน หวีหวานอินตะลึง ดูเหมือนว่าเซี่ยโหตั้นจะแทบไม่เคยยิ้มอย่างเสแสร้งต่อหน้าเธอมาก่อน หลังจากงัดข้อกันอยู่นานกว่าครึ่งเดือน สุดท้ายท่าทีของไทเฮาก็อ่อนลง เห็นด้วยกับการให้คณะทูตแคว้นเหยียนเข้ามาถวายพระพรฮ่องเต้ เป็นไปได้ว่านางไม่อยากให้ชาวประชากลด่าสาปแช่งว่าเป็นคนไม่เห็นแก่ส่วนรวม เข้าสู่กลางฤดูศาสตร์ กรมพิธีการเริ่มเตรียมการสำหรับงานวันเฉลิมพระชนมพรรษาของฮ่องเต้ วันเฉลิมพระชนมพรรษาของฮ่องเต้เป็นวันพิเศษที่ต้องมีการเฉลิมฉลองกันทั้งแผ่นดิน แต่หลังจากเกิดเรื่องหน้าท้องพระคลัง เซียโหตั้นก็ถือโอกาสประกาศให้จัดงานอย่างมัธยัสถ์ปีนี้ต้องใช้เงินจำนวนมหาศาลสร้างสุสานหลวงให้กับไทเฮา งานวันเกิดของตัวเขาเองจึงสั่งให้จัดอย่างเรียบง่าย เมื่อข่าวนี้แพร่ออกไปในหมู่ชาวบ้าน อีกทั้งปีนี้ยังมีนโยบายใหม่ที่เป็นประโยชน์กับชาวประชา ทำให้เซี่ยโหตั้นมีชื่อเสียงในทางที่ดีขึ้น ส่วนไทเฮาที่ถูกแอบดึงให้เสียชื่อจะมีปฏิกิริยาอย่างไร ก็ไม่มีใครรู้ แต่ไม่ว่าจะจัดงานอย่างเรียบง่ายอย่างไร ก็ไม่อาจขาดงานเลี้ยงถวายพระพรในวังได้ ปีนี้นอกจากขุนนางของราชสำนักแล้ว ยังมีคณะทูตจากแคว้นเล็กรอบด้านมาแสดงความยินดีอีกหลายคณะ กรมพิธีการยุ่งกับการเตรียมงานจนหัวหมุน แม้แต่สำนักโหราศาสตร์ก็ยังต้องทำงานมากกว่าเดิม หยางตั๋วเจี๋ยวิ่งวุ่นอยู่ตลอด ในฐานะขุนนางระดับล่างสุดของสำนักโหราศาสตร์ เขาย่อมได้รับมอบหมายให้ทำงานที่เหนื่อยที่สุด ใช้แรงมากที่สุด ทุกวันต้องวิ่งรอกระหว่างกรมพิธีการและสำนักโหราศาสตร์ เพื่อกำหนดฤกษ์อันเป็นมงคล อีกทั้งยังต้องจัดวางตำแหน่งสิ่งของที่ต้องใช้ รวมไปถึงลำดับขั้นตอนในพิธีกรรมต่างๆ สิ่งที่สร้างความไม่พอใจให้เขามากที่สุดก็คือ งานที่เขาทำไม่ได้มีคุณค่าให้เห็นเป็นรูปธรรมได้เลย เป็นเพียงงานที่จัดทำเพื่อหน้าตาเท่านั้น หยางตั๋วเจี๋ยมีนิสัยเหมือนหลี่อินซี คิดว่าการทำงานต้องมีผลงานเป็นที่ประจักษ์แก่สายตาผู้คน เขาดูแคลนพิธีการและขั้นตอนที่ยุ่งยากซับซ้อนเหล่านี้ แค่ฤกษ์ในการยกอาหารเข้าไปในงานเลี้ยง ก็ยังต้องหาเหตุผลสารพัดมาพูดโน้มน้าวให้คนอื่นเห็นด้วย ระหว่างทำงานก็นึกสงสารตัวเองไปด้วย เอาแต่คิดว่าการที่ตนยอมทำงานนี้คุ้มค่าหรือไม่ ในสถานการณ์เช่นนี้ เซียโหตั้นยังมีคำสั่งระหว่างการประชุมว่า ใต้เท้าหยาง จงพยายามหาทางเข้าร่วมต้อนรับคณะทูตจากแคว้นเยียน พร้อมกับกรมพิธีการให้ได้ หยางตั๋วเจี๋ยทนไม่ไหวแล้ว เริ่มดีดขาหลัง แต่วิธีดีดขาหลังของเขามีชั้นเชิงมากกว่าหลี่อินซี ฝ่าบาท หากแคว้นเหยียนมีเจตนาไม่ดี ถึงพวกเราจะต้อนรับขับสู้ดีเพียงใด ก็ไม่อาจทำให้พวกเขาเปลี่ยนใจได้หรอก เซียโหตั้นวางจดหมายฉบับหนึ่งไว้บนโต๊ะ นี่เป็นจดหมายที่วังเจ้าส่งมา ก่อนที่คณะทูตจะออกเดินทางไม่นาน ข้าเพิ่งได้รับเมื่อไม่กี่วันก่อน ทุกคนอ่านจดหมายแล้วก็ตื่นตระหนก เออหลันเอ่ยขึ้น พี่วัง เซียโหตั้นตอบ ไม่มีข่าวอื่นอีก ทุกคนมองตากัน ไม่มีใครกล้าพูดต่อ คนที่มีสมองย่อมรับรู้ได้ถึงความผิดปกติที่ซ่อนอยู่ หยางตัวเจียกล่าวอย่างสับสน แม้สองแคว้นทำศึก ก็ไม่เคยมีการสังหารทูต แต่นี่แคว้นเหยียนไม่ยอมส่งตัววังเจ้ากลับมา คงไม่ใช่ เซียโหตั้นตอบด้วยท่าทีเยือกเย็น เดิมก็ไม่คิดว่าพวกนั้นจะมีเจตนาดีอยู่แล้ว ทหารมาก็รบ น้ำมาก็ใช้ดินกลบ ไม่ใช่ว่าพวกเราจะไม่มีการเตรียมพร้อมนี่ ดังนั้นเจ้าจึงจำเป็นต้องเข้าร่วมต้อนรับคณะทูตครั้งนี้ ถึงเวลาจะได้ทำงานง่ายขึ้น ในเวลาเดียวกันนั้น นางกำนัลคนสนิทของไทเฮาที่ลอบสังเกตอาการของเซี่ยยงเอ๋อมาระยะหนึ่งก็กลับมารายงาน เซี่ยเฟยปกติดีทุกอย่างเพคะ ไม่ได้อาเจียนต่อหน้าคนอื่นอีกเลย แต่นางระวังตัวมาก หลายครั้งที่หม่อมฉันแอบใส่ยาระงับการตั้งครรภ์ลงไปในอาหาร พอรับรู้ถึงกลิ่นแปลกปลอมเล็กน้อย นางก็จะเททิ้งทันทีเพคะ ไทเฮาพ่นเสียงขึ้นจมูกอย่างขัดใจ นางกำนัลคุกเข่าลงกับพื้น โอสถคุมกำเนิดที่ใส่ไปตอนนั้น หม่อมฉันก็เป็นคนนำไปเอง ได้ยินว่าหลังจากเสี่ยเฟยกินแล้ว ก็มีอาการค่อนข้างชัดเจน ในเมื่อกินไปแล้วก็ไม่น่าจะมีปัญหา บางทีเสี่ยเฟยอาจจะไม่ได้ตั้งครรภ์ งั้นหรือ เรื่องในห้องบรรทมของฝ่าบาทก็ ไม่เช่นนั้น กว่าจะมีรัชทายาทน้อยได้ จะยากเย็นขนาดนั้นหรือเพคะ ไม่รู้ว่าไทเฮาคิดสิ่งใด จู่ๆนางก็หัวเราะเยาะ เจ้าคนไร้ประโยชน์ นางกำนัลหัวเราะตาม คลานเข่าเข้ามาปลอกเปลือกลำไยให้ ฝ่าบาทเคยถูกสาวงามลอบสังหาร ทำให้ทรงตกพระทัยอย่างมาก คิดว่าตั้งแต่นั้นมา เรื่องในห้องหอก็คง ฮึ่มฮึ่มคงจะลำบากมากเพคะ ไทเฮาใช้ปลายนิ้วคีบเนื้อลำไยที่ฉ่ำน้ำขึ้นมา เจ้าจะไปเข้าใจอะไร เขารู้ว่าตัวเองเป็นเพียงหุ่นเชิด ถ้าเขาไม่เชื่อฟัง ข้าก็แค่เปลี่ยนไปเชิดหุ่นที่เชื่อฟังกว่า อายุน้อยกว่า ในเมื่อตอนนี้มีรัชทายาทแล้ว เขาก็หมดคุณค่าที่ข้าจะใช้งาน นางกำนัลอ้าปากค้าง หมายความว่าฝ่าบาทก็แสดงละครตั้งแต่แรก ไทเฮาตอบเสียงเย็น แสดงแล้วอย่างไร ไม่แสดงแล้วอย่างไร สุดท้ายก็ต้องฟังคำสั่งของข้าอยู่ดี ฮึม เป็นหมากที่ถูกทิ้งมานานหลายปี ลงนึกว่าตัวเองปีกกล้าขาแข็ง คิดจะต่อกรกับข้าหรือ ไทเฮากัดเนื้อลำไย น้ำหวานฉ่ำของมันกระเซ็นไปรอบทิศ เจรจางั้นหรือ ข้าจะให้เขาได้เจรจาแบบฟ้าถล่มดินทลายเลยคอยดู หวีหว่านอินกำลังเขียนจดหมายส่งให้ตวนอ๋อง ข้อดีของตำหนักเย็นก็คือ เธอไม่ต้องพบหน้าตวนอ๋อง องครักษ์ที่ประจำการอยู่ด้านนอก ดูเหมือนคอยเฝ้าควบคุมเธอ แต่ความจริงแล้วพวกเขาให้การคุ้มกัน ปกปิดสายตาที่คอยสอดส่องอย่างอยากรู้อยากเห็นจากภายนอกให้กับเธอต่างหาก นอกจากตรงประตูใหญ่แล้วยังมีองครักษ์เงาที่คอยให้การอารักขาเธออย่างแข็งขัน เช่นเดียวกับตอนที่อยู่ในตำหนักกุ้ยเฟยก่อนหน้านี้ หลังจากเล่นมายากลเลือดสาดไปครั้งก่อน ดูเหมือนตวนอ๋องจะมั่นใจว่าหวีหวานอินเป็นหมากที่สามารถใช้งานได้ เขาจึงให้คนมาส่งจดหมายให้เธออยู่เป็นประจำ ตัวอักษรที่เขาเขียนนั้นงดงามสบายตา คำพูดที่ใช้ก็พิถีพิถัน พรรณนาถึงความรักที่มี แต่หวีหวานอินกลับรับรู้ความในที่แท้จริงได้ จากตัวอักษรที่เขาเขียนมาเต็มหน้ากระดาษ มันส่อว่าทำงานให้ฉัน ทำงาน มีบางครั้งที่หวีหวานอินขับเคี่ยวตัวเองอย่างกระตือรือร้น พยายามหาวิธีเพื่อให้ตวนอ๋องเล่นงานไทเฮา อาจเพราะมีสมุดบันทึกที่ซีเหยาทิ้งไว้ เธอจึงมักให้คำทำนายที่ค่อนข้างแม่นยำ อีกทั้งยังเสริมคำพูดมงคลประเภท หม่อมฉันเห็นในนิมิตว่าท่านอ๋องได้รับชัยชนะอย่างงดงามเข้าไปอีกด้วย บางครั้งเธอก็ทำเป็นเปรยถึงเรื่องที่ค่อนข้างแปลกประหลาด อาทิเช่น เมื่อคืนนี้ฝันเห็นเซี่ยยงเอ๋อนั่งร้องไห้อยู่เพียงลำพัง หน้าท้องนูนขึ้นมาเล็กน้อย ไม่รู้ว่าเป็นการเตือนถึงสิ่งใดหรือไม่ อาจเป็นเพราะการหยั่งเชิงดูชัดเจนเกินไป จึงไม่มีการตอบกลับจากอีกฝ่าย บางครั้งเธอก็จำเป็นต้องหาวิธีช่วยตวนอ๋องขัดขวางเซี่ยโหวตั้น จากสมุดบันทึกที่ซีเหยาทิ้งเอาไว้ ถ้าตวนอ๋องทำตามแผนการนี้ต่อไปเรื่อยๆ อีกไม่นานเขาต้องโค่นล้มไทเฮาได้สำเร็จ จากนั้นเขาจะพุ่งความสนใจไปที่บัลลังก์มังกรของฮ่องเต้ แต่ถึงอย่างนั้นหวีหว่านอินก็ไม่อาจทำอะไรวู่วามได้ เพราะทุกอย่างจะต้องเดินไปตามแผนการที่พวกเธอวางเอาไว้ เธอมีโอกาสเล่นงานตวนอ๋องกลับเพียงครั้งเดียว หลังจากนั้นไม่ว่าจะแพ้หรือชนะ เธอจะไม่มีอิทธิพลใดๆเหนือความคิดอ่านของตวนอ๋องอีกแล้ว ทุกครั้งที่แลกเปลี่ยนข้อความไม่ต่างจากการเดินหมากที่ต้องใช้ความคิด ต้องวางแผนทุกย่างก้าวเพื่อไม่ให้นึกย้อนเสียใจในภายหลัง ชั้นเชิงของเธอยังสู้ตวนอ๋องไม่ได้ ดังนั้นอาจต้องใช้เวลาคิดวิเคราะห์อยู่นาน กว่าจะวางหมากลงไปสักตัว ก่อนหน้าเมื่อต้องเผชิญหน้ากันตรงๆ หวีหวานอินจะเคร่งเครียดจนตัวเกร็งทว่าตอนนี้พอมีกำแพงวังหนาๆคั่นกลางอยู่อีกชั้นหนึ่ง แรงกดดันจึงลดลงไปไม่น้อย ตำหนักเย็นยังมีข้อดีอีกข้อ นั่นก็คือเป็นกำแพงขวางสนมนางในคนอื่นๆด้วย ตั้งแต่วันที่เซี่ยยงเอ๋ออาเจียนอย่างหนัก ภายในวังหลังก็เริ่มมีเค้าลางของพายุร้ายก่อตัวขึ้น การแย่งชิงอำนาจในวังหลัง ณ เวลานี้อาจเลวร้ายและคาดเดาไม่ได้ ยิ่งกว่าเค้าโครงเรื่องเดิมเสียอีก คงมีแต่หวีหว่านอินที่นั่งกินแตงโมอยู่ในตำหนักเย็นด้วยความสบายใจ เธอรู้ดีว่าตัวเองไม่ใช่คนประเภทที่จะต่อกรกับใครได้ ดังนั้นเพื่อไม่ให้ต้องพลอยฟ้าพลอยฝนไปด้วย จึงเลือกเก็บตัวอยู่ภายในตำหนักแห่งนี้ อย่าออกไปไหนจะดีกว่า ปรากฏว่ายิ่งกลัวสิ่งใดก็ยิ่งเจอสิ่งนั้น เธอไม่แย่งอำนาจแต่กลับมีคนมาหาเรื่องเธอถึงที่หวีหว่านอินเพิ่งเขียนข้อความตอบตวนอ๋องเสร็จ ก็ได้ยินเสียงแหลมเล็กดังมาจากหน้าประตูใหญ่ ข้าจะเข้าไปด้านใน ก็แค่พระสนมที่ถูกทอดทิ้ง ยังจะมีอำนาจอะไรมาห้ามข้า เสียงนี้คุ้นหูชอบกล ใครกัน นิยายชิงรักหักสวาทในวังหลัง ต้องมีพระสนมชะตารันทดที่รักและหลงไหลฮ่องเต้จากใจจริงสักคนสองคน คนเหล่านี้มักเป็นคนที่ไม่สมหวังในความรัก ในนิยายเรื่องนี้ก็มีตัวละครที่ชื่อว่าซูเฟย ซึ่งเสวยสุขอยู่ในวังหลังมาเป็นเวลานาน ตั้งแต่หวีหว่านอินซึ่งเป็นคนโปรดของฮ่องเต้ส่งคนไปวางยาพิษนางไม่สำเร็จ และถูกจับได้จนโดนลดตำแหน่งแล้วส่งเข้าตำหนักเย็น ก็ทำให้ซูเฟยได้หน้าอย่างมาก ถึงขั้นผงาดขึ้นมาอีกหน นางพยายามแต่งหน้าแต่งตา แต่งตัวสวยงาม สวมเครื่องประดับที่ส่งเสียงกรุ้งกริ้งทุกย่างก้าว วางท่าเป็นนายหญิงแห่งวังหลังเหนือสนมคนอื่นๆ ซูเฟยรอแล้วรอเล่า แต่ก็ยังไม่เห็นฮ่องเต้เรียกหาสักที นางเริ่มสับสนและเกิดความร้อนใจ ฮ่องเต้ลงโทษหวีหว่านอินเพื่อนาง แล้วเหตุใดจึงยังไม่เรียกนางเข้าเฝ้าเล่า ซูเฟยใช้ทุกวิธีเพื่อไล่ตามและเรียกร้องความสนใจจากฮ่องเต้ ไม่ว่าจะเป็นการติดสินบนอันเสียน เพื่อให้ช่วยหาโอกาสที่ฮ่องเต้เดินผ่านอุทยานหลวง แล้วทำเป็นพบกันโดยบังเอิญ เมื่อร่างที่นางคิดถึงทุกเช้าค่ำปรากฏตัวขึ้นที่ปลายระเบียงทางเดินด้านหนึ่ง นางก็หันกลับไปมองด้วยดวงตาเป็นประกายวาววับอย่างคาดไม่ถึง ย่อตัวคำนับให้ฮ่องเต้อย่างอ่อนช้อยทว่าฮ่องเต้กลับกล่าวเพียงว่า ถอยไป ฮ่องเต้จากไปแล้ว ซูเฟยได้แต่ยืนนิ่งด้วยความผิดหวัง นางรับรู้แล้วว่าตั้งแต่ต้นจนถึงตอนนี้ เรื่องราวที่เกิดขึ้นไม่เกี่ยวข้องกับนาง การที่ฮ่องเต้ลงโทษหวีหว่านอิน ก็เพราะไม่พอใจหวีหว่านอิน ส่วนตัวนางไม่คู่ควรแม้แต่จะถูกโมโหเสียด้วยซ้ำ ในเมื่อนางไม่มีความสุขหวีหว่านอินก็อย่าคิดจะมีความสุขเลย วันเวลาผันผ่านหวีหว่านอินก็ยังคงถูกขังอยู่ในตำหนักเย็น เห็นได้ชัดว่าคงไม่มีโอกาสจะกลับไปเป็นคนโปรดอีกแล้ว วันนี้ซูเฟยจึงพาคนมาหาเรื่องอีกฝ่ายถึงที่ ประตูใหญ่ตำหนักเย็นที่ปิดตายเป็นส่วนใหญ่ วันนี้กลับมีเสียงเอียดอาร์ตซูเฟยพาคนจำนวนหนึ่งก้าวเข้ามาภายในตำหนักหวีหว่านอินเดินออกมารับหน้า พร้อมทั้งโบกมือเป็นสัญญาณ ให้องครักษ์เงาว่าอย่าเพิ่งใจร้อน จะให้การแย่งชิงอำนาจของสตรีฝ่ายในมาเปิดโปงการมีตัวตนของพวกเขาไม่ได้ ซูเฟยมองหวีหว่านอินอย่างพินิจครู่หนึ่ง ก่อนจะเลิกคิ้วพูดอย่างแปลกใจ ฮึ หลังจากอยู่ในที่แย่ๆแบบนี้มานาน ใบหน้าเจ้าเล่ห์ของเจ้าดูจะผุดผาดขึ้นกว่าเดิมนะ หวีหว่านอินตอบ ขอบคุณพี่หญิงที่ชม ซูเฟยตวาดด้วยความโมโห เห็นข้าแล้วยังไม่คำนับอีกหรือ
ปลดล็อกตอนต่อไป ฟังต่อทันทีไม่ต้องรอ สมัครสมาชิกพรีเมียม ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวกสามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ